คนเก่งไม่อยู่หรอกครับ ถ้าเส้นทางความก้าวหน้าไม่ชัดพอ
เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ขององค์กรที่ล้มเหลวในการดึงดูดและรักษาคนเก่ง ไม่ใช่เพราะสวัสดิการไม่ดีนะ แต่เพราะตัดสินใจจากความรู้สึกมากกว่าข้อมูลจริง และยิ่งตอนนี้ A I เข้ามาเสริมพลังให้ HR สามารถวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกได้แบบ real time แต่หลายองค์กรยังใช้ HR แค่เป็นฝ่ายสนับสนุน ไม่ได้ให้เขามีบทบาทขับเคลื่อนกลยุทธ์ธุรกิจจริง ๆ
อย่างบริษัทหนึ่งครับกำลังเสียคนเก่งออกทีละคน ทั้งที่เพิ่มเงินเดือนแล้วนะ แต่พอเราใช้ People Analytics เจาะข้อมูล ถึงได้รู้ว่าคนลาออกเพราะเส้นทางความก้าวหน้าไม่ชัด และหัวหน้างานบางทีมขาดทักษะการโค้ช
เห็นไหมคะ ข้อมูลมันไม่โกหก และมันช่วยให้คุณรู้สาเหตุที่แท้จริงก่อนจะสายเกินไป ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่วางแผนล่วงหน้าได้ด้วย
งานวิจัยบอกว่า องค์กรที่ใช้ Data Driven HR ตัดสินใจเร็วขึ้น ห้า เท่า และมีโอกาสทำกำไรสูงขึ้น สาม เท่า เพราะเขารู้ว่าใครคือ Talent ตัวจริง และรู้วิธีรักษาเขาไว้
และนี่คือเหตุผลที่เราจะพาคุณเจาะลึก People Analytics และ A I-Powered H R Strategies เพื่อให้ HR ไม่ใช่แค่ผู้ตาม แต่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้วยพลังของ A I และข้อมูล
รอบถัดไปกำลังเปิดรับสมัครแล้วนะครับ ที่นั่งมีจำกัด อยากให้คุณได้มาปรึกษากับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ที่เคยพลิกองค์กรจริงมาแล้ว
สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครได้เลยที่ omega worldclass ดอท org ค่ะ
หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตาม Omega World Class ทุกช่องทาง เพื่อรับชมคอนเทนต์อื่น ๆ และติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ E P หน้าเราจะมาพูดคุยกันถึงหัวข้ออะไร รอติดตามได้เลย แล้วพบกันใหม่ครับ